สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพามารับชมหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะมารับชมมาฟังคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่อง เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 5 เดือนมกราคม 2565 นะคะ ซึ่งแอดเขียนไว้ให้แล้วนะคะ สายด่วนนะคะ แอดให้เด่น 3 นะคะงวดนี้วิ่ง 4 วิ่ง 8 ไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ เด่น 3 ก็จะให้ 3 2 3 4 3 9 3 5 นะคะ วิ่ง 4 ก็จะให้ 4 2 4 0 4 8 4 7 นะคะ วิ่ง 8 ก็จะให้ 8 3 8 0 8 5 8 9 นะคะ 3 ตัวก็จะให้ 4 3 2 8 4 7 8 3 4 นะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะให้ 2 2 3 3 4 4 5 5 นะคะ แอดนำเสนอตัวเลขเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม มีแต่ความโชคดีต้อนรับปีใหม่นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงและรักษาสุขภาพนะคะ รวยๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ